ร้านข้าวต้มเล็กๆ แต่สเปคของเขาไม่ธรรมดา โดดเด่นเรื่อง skill การทำอาหารที่เล่นกับไฟร้อนๆจนหอมฟุ้งไปทั่วร้าน ได้เมนูเนื้อก็คัดแต่เนื้อไทยชั้นดี ย่างไฟแรงแต่ยังแดงฉ่ำที่เนื้อด้านใน ไปยันเมนูที่คุ้นเคยแต่บอกเลยกลิ่นและรสก็ไม่ธรรมดา ในราคาแบบน่าคบอะ บอกเลยว่าร้านนี้เป็นร้านที่ตุ้ยแวะมาฝากท้องทุกครั้งที่มาช่างชุ่ย ได้ชิมตั้งแต่เขาเป็นร้านเล็กๆทำกันเอง2คน ค่อยๆ ขยับขยายร้านมาเรื่อยๆ จนใหญ่โตตามปัจจุบัน วันนี้เราอยากมาแชร์เมนูที่ทำให้ตุ้ยติดใจ ที่ร้านเจี่ยเหลา at ช่างชุ่ย ตัวร้านตกแต่งสไตล์จีน แต่เขาแอบมีบาร์เล็กๆ เพราะคุณแหมเจ้าของร้านเขาเป็นอดีตบาร์เทนเดอร์ เชื่อเหอะขี้เมาทำอะไรก็อร่อย อย่างข้าวผัดเนี่ยยังไงก็ต้องสั่งรสกลางๆ ข้าวเรียงเม็ดหอมกระทะมากๆ ไก่ผัดเม็ดมะม่วงอันนี้ขอท้าเลย ใครมีร้านเด็ดๆบอกหน่อย ตุ้ยอยากลองของอ่ะ หมูสับต้มเกี๊ยมบ๊วย เปรี้ยวเค็มสดร้อนๆแก้แห้งได้ดีมาก นอกจากนั้นเมนูเนื้อๆเขาก็ทำถึง ด้วยความที่เขาเป็นเนื้อใช้เนื้อไทยในราคาน่าลอง ผ่านการรังสรรค์และประสบการณ์จนออกมาเป็นเมนูเนื้อที่คุ้มค่าคุ้มราคามากๆ เมนูทั่วๆไปอย่างกุ้งแช่น้ำปลา ก็ผ่านกระบวนการเตรียมกุ้งอย่างใส่ใจ จนกุ้งออกมาเนื้อแน่นฉ่ำเด้งอุ้มน้ำยำแซ่บๆได้เป็นอย่างดี นอกจากตำแหน่งพ่อครัวยังพ่วงตำแหน่งบาร์เทนเดอร์พร้อมนำเสนอเมนูค็อกเทลที่เหมาะกับทั้งมือใหม่และมือเก่าเพราะเขาใส่ใจในทุกรายละเอียดจริงๆ โดยรวมถือว่าเป็นร้านข้าวต้มที่ชงเหล้าได้นิดหน่อยอะแหละให้อารมณ์อาหารจีนฟิวชั่นไทยแต่ไส้ในแอบมีกิมมิคเป็นร้านกินดื่มแบบญี่ปุ่นนิดๆแล้วก็อย่าลืมที่จะถามเขาว่าวันนี้มีอะไรพิเศษเพราะคุณอาจจะได้เจออะไรใหม่ๆที่ทางร้านตั้งใจทำขึ้นมาเฉพาะช่วงนั้นก็เป็นได้ อย่าลืมดื่มไม่ขับดื่มอย่างมีความรับผิดชอบกันด้วยนะจ๊ะ